โอ้โห เกมนี้เนี่ย เจอกับ Zanis อันดับหนึ่งประเทศยังไม่พอ ยังเจอเรียวม้าอันดับสิบสี่ประเทศอีก ผมบอกเลยว่าเรียวม้าคนนี้เนี่ย ตึงกว่าเรียวม้าเม็ดส้มหลายคนที่ผมเคยเจอเลย ใครที่อยากได้แนวทางการเล่น Joker เนี่ย เลื่อนผ่านคลิปนี้ไม่ได้เลยนะครับ ผมมีวิธีการยืนเลนยังไงแล้วก็รับมือยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ก่อนไปดู rune item พลังแฝง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ และกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็อยู่กับ โฟร์ เยส นะครับ ตามคำขอคนดูนะ ขอ Joker มาเยอะมากเลย เกมนี้ก็ได้เล่นเลยครับ เพราะว่าเจอแวนนะ ก็เลยไม่รู้จะเอาตัวอะไรมาชนแล้วนะ ฝั่งเขาเนี่ยแบนเอลสูไปนะครับ ก็เหลือแค่ Joker นะ ที่พอจะต่อกรกับแวนได้นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไป ตัวที่ระยะพอๆกับแวนเนี่ยแพ้ราบคาบนะ เกมนี้ก็เป็น rune เจาะร้อยล้วนนะ ใส่ assassin นะครับ rune ม่วง แต่ถ้าใครเจอ fighter หรือว่าแท้งหนาๆหลายตัวเนี่ย ก็เปลี่ยนเป็นสาย ดี พี เอส นะครับ คือสาย Talon นั่นเอง ส่วนใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนโบเคนเป็น Talon นะ หรือว่าเปลี่ยนโอมิอาร์เป็น Talon ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่รูปเกมนะ แนะนำ rune ม่วงให้เป็นสปิริตนะครับ แล้วก็ให้ rate มาหนึ่งเม็ดนะ rune แดง ต้นเกมแล้วก็เคลียร์ wave ไปก่อนครับ เกมนี้ต้องเล่นใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆหาเงินไปเพราะว่าฮีโร่ late game เราไหวชิวนะ รอเขาตีนกไปนะครับ เรา skill แรงนะ บังไฟไป เรียบร้อยครับ ห้าสิบบาท นกนี่สำคัญมากเลยนะครับ เสียไม่ได้เลย เป็นศักดิ์ศรีของเลนนะ โหเลนกลางปะทะหนักเลยครับ นัวกันหนักเลย ฝั่งเรา late game ดุกว่าเยอะนะ อย่างที่ผมบอกไป เกมนี้ก็เล่นชิวๆเลย เล่นรอ late ครับ การเล่นรอ late เนี่ย เราจะไม่ค่อยกดดันมากนะ ฝั่งที่รู้ว่าแพ้ late game เนี่ยจะกดดันมากกว่านะครับ เพราะว่ามันต้องเร่งตัวเองนะ พอเร่งตัวเองมากๆเนี่ย บางทีก็จะเสีย timing อะไรก็จะรวนไปหมดนะครับ แตกต่างจากฝั่งที่ late game นะ ถ้าแบบทรงๆเกมได้เนี่ย ประคองไป late เนี่ยเล่นสบายเลยครับ ผมจะปรับปุ่มเห็นศัตรูที่ขอบจอนะครับ แต่ว่าเพื่อนบวกกันก่อน เราต้องรีบเข้า fight ก่อนนะ โอ้โห นัวกันมากเลย เขาน่าจะมาเยอะนะครับ เรียวม้ามา ผมโฟกัสมังกรก่อนนะ ulti ล้าเลย โอ้โห แล้วไม่ได้ด้วยครับ Zanis ได้เฉยเลย flicker สวยเลยครับ ได้กบมา พิกซี่ไม่น่ารอด โหบังไฟไม่โดนด้วยครับผม โหเรียวมาลึกมากอย่างนี้ เรียบร้อยครับ สามมี ulti เก็บมาได้สาม kill นะ fight นี้ทำได้ดีครับ ถึง fight นี้จะเสียมังกรไปแต่ก็ได้อยู่นะ ถ้าเล่น carry เวลายืนคนเดียวเนี่ยก็ยืนห่างๆพุ่มนะครับ แล้วก็คำนวณ dash ของศัตรูนะ การ dash ก็คือการ teleport หรือว่าการสไลด์อะไรพวกนี้นะครับ มีน้องๆถามคลิปที่พี่เล่นเทลหลายครั้งเลยว่าทำไมเกมนี้พี่เมฆดูไม่ค่อยกล้าเล่นอะไรประมาณนี้นะ คือถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นนาคอสหรืออะไรพวกนี้เนี่ยพี่จะคำนวณระยะ skill นะครับ คือยืนให้ห่างจากพุ่มแล้วก็กะประมาณว่าถ้านาคอสอยู่พุ่มนี้เนี่ยเขา dash สองครั้งถึงเรานะ ก็จะยืนให้ห่างจากสอง skill ที่นาคอสมีนะครับ เป็นการคำนวณระยะศัตรูนั่นเองนะ ในพุ่มบั้งไฟโดนนั่นนะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นแวนนะ ไม่แวนก็คลิกซิกนะครับ ตอนนี้คือหายหมด map เลยนะครับ พุ่มไหนที่เราไม่มั่นใจแล้วก็ยืนห่างไว้นะ หรือว่า skill ถึงก็ skill check ก่อน ตอนนี้เขาโผล่แค่แวนตัวเดียวนะครับ เราได้โบเคนละ skill ค่อนข้างแรงละ สี่นาทีได้โบเคนนี่ค่อนข้างรวยนะ ตอนนี้คือหายหมด map เลยครับ ยังไม่เจอใครโผล่เลยนะ โอเคอยู่กลางหมดละ คาจิไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองไปรับครับ ลองเล่นดูนะ บีแจนเข้าไปตามคิกซี่หรือว่าคิกซี่กดแข่งครับ ได้มาแค่แข่งคิกซี่นะ ไฟนี้ก็ขาดทุนไป แล้วก็รีบกลับเลนนะครับ ไม่งั้นเนี่ยแวนการ์ดเคลียร์หมดแน่เลย โอ้โห แวนการ์ดเคลียร์หมดจริงด้วย ไอแวนการ์ดบ้าเอ้ย ยังดีที่มันเหลือ creep รถให้นะ โอเคครับ ได้ creep รถมาตัวเดียว สดชื่นเลย ในพุ่มมีนะครับ บังไฟโดน คิกซี่อยู่กลาง กบน่าจะอยู่กับคิกซี่นะ อ๋อ นี่ไง โผล่แล้ว ข้างล่าง เรามีสี่ตัวนะครับ ต้องเล่นนะ แปะเลย โอ้แปะไม่ถึงครับ เอาแวนก็ได้นะ ฟิกเลย เรียบร้อยครับ Zanis อยู่บนนะ ป้อมล่างมีคิกซี่ตัวเดียวครับ เลียวมาไม่น่าจะข้ามฟากมานะ อยู่กลางละ เลียวมา creep ชุดนี้เข้าเราเอาป้อมเลยนะ มีคิกซี่มาครับ ตอนนี้เรามี ulti บังไฟไม่โดนด้วย ต้องสลับครับ เดี๋ยวแวะเอามังกรก่อนนะ โอ้โห เรียวม้ามาตลอดเลย เขาน่าจะเตรียมสลับครับ เว็บกลางเรามีทาจิรับอยู่นะ โอ้โหดุเกินเร็วมะ แปะเลย โหสี่ตัวเลยครับ โดน Zanis สับนะ ก็สลับเลนเลยครับ สลับมาบนนะ ป้อมล่างเราแตกแล้วนะ โอ้โหเลนล่างนี่นัวกันใหญ่เลยครับ เรายืนกับแวนนี่เรายืนชิวๆนะ ผมบั้งไฟโดนแวนค่อนข้างบ่อยนะ อย่างนี้เรายืนสบายเลย ดอกนี้ว่าว skill หนึ่ง Joker cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับ มันเลยทำให้กดเลนได้ค่อนข้างดีนะสำหรับ Joker กบมา เลนบนสองตัวนะครับ แล้วก็ยืน safe นิดนึง ถ้าเข้าพุ่มนี้ได้ก็เข้านะ เพราะว่าพุ่มนี้เนี่ยเราจะเห็น map นะครับ ถ้าเขาจะมาเอาเราเนี่ย เราจะเห็นก่อนนะ แปะเลย แวนไม่ตายด้วยครับ นิดเดียวเองนะ แต่ข้างบนเจ็บค่อนข้างเยอะละ เพื่อนเรามานะ ยู เอ น่าจะไล่ได้ครับ ป้อมบนเราน่าจะได้ละ ลมกับเมดเขาเจ็บนะ โอ้โห แล้วไม่กลับด้วยครับ โห มากันเต็มเลยครับ นี่ไง เราได้คลิกซิกมานะ ตอนนี้เราต้องกดดันเอาป้อมบนแล้วครับ เรียวไม้อยู่ล่าง ข้างบนมีแค่ Zanis นะ คิกซี่น่าจะไปรีครับ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เจอแวนเลยนะ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เพื่อนเราเล่นครับ ต้องรีบเติมไฟนะ โอ้โห ทาจีปาดแรงมากครับ คิกซี่จะตายแล้วนะ เกมนี้ผมเล่นสบายนะ เพราะว่ามีแค่คิกซี่ที่แก้ผมนะครับ แล้วก็มี ยู เอ เนี่ยคอยคัดคิกซี่ให้อยู่ ถ้า ยู เอ คัดคิกซี่ได้เนี่ย ผมเล่นสบายมากนะ ไม่มีตัวล้วงผมละ กบรวบสวยมากครับ เราไม่ตายด้วยนะ กบ เวทบูเลย แล้วผมได้เฉยเลยครับ จริงๆต้องให้ยุ้ยนะ ผมไม่คิดว่าจะได้นะ บั้งไฟไปนัดเดียวได้เลย ยุ้ยบอกเซ็งเลย ตีมังกรต่อเลยครับ ต้องรีบไปบนนะ ทิ้งบนมานานละ นี่ไง เรามีแท็กซี่ครับ ขี่แท็กซี่เลย โอ้โห แล้วอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยครับ ชุดเดียวนะ ตอนนี้ของเราค่อนข้างนำนะครับ โอ้โห เพื่อนเราไปเล่นอยู่ L ซ้ายนะ ตายหมดเลย สามตัว เหลือเราคนเดียวแล้วครับ ต้องรับป้อมกลางก่อนนะ แล้วก็เช็คไปทีละพุ่มครับ เวลาจะเข้าพุ่มแล้วก็เช็คไปก่อน ทีละพุ่มทีละพุ่ม เราจะไม่เดินพรวดเข้าไปนะครับ อย่าไปห่วง skill นะ ถ้าห่วง skill ก็เสียชีวิตเลยครับ กด ulti แปะเลย เรียบร้อยครับ shutdown Zanis มานะ โหเราเล่นลึกไม่ได้ครับ เรามี skill แค่นี้นะ เราตายเนี่ยไม่คุ้มครับ คิกซี่ค่อนข้างแรงเลยโหผมโดนปลายนะเนี่ย ผมโดนปลายผีเสื้อเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โหแรงเกิน แล้วเว็บบนนี่ขยันดันยังเลยเรียวมะ ผมจะรับบนก่อนนะ ผมสงสัยว่าเขาจะมาปิดเรานะครับ รีบถอยเลย กลัวนะ เพราะว่าแมปมืดมากเลยนะครับ โอกาสที่เขาจะมาปิดเราเนี่ยค่อนข้างสูงนะ โอ้โหเราไปนัวอยู่ L ขวาเลย เติมทันปะเนี่ย ผมคิดว่าเขาจะมาปิดผมนะ เดินถอยสกายเลย เพื่อนเราเล่นไหวครับ ได้ Zanis มาด้วย คิวเขาได้ก็ object เลยครับ ด่วนๆเลย ช่วยเพื่อนตี object ก่อนนะ ตีชิวๆเลยครับ โอ้โห แล้วเรียวมาเอาเกิน เมดผมไปอีกแล้วครับ แทงอย่างเดียวเลยเรียวมา เล่นดีมากเลยนะเรียวมาคนนี้ รับเว็บกลางก่อน วิรีบเกิน ว่าจะไปด้วยสักหน่อย โอ้โห รีบมันเกินครับ ผมไฟไม่ทันหลายไฟเลยนะ เพื่อนรีบมันเกินนะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ถ้ารอเว็บกลางหมดแล้วก็ให้ผมขี่ไปด้วยเนี่ย อาจจะไฟไหวนะ ตอนนี้เงินมากองที่ผมครับ ผมรวยอยู่คนเดียวนะตอนนี้ คิวไปเจ็ดตัวแล้วนะ ความกลางไม่น่าการไหวครับ ยากเลยตอนนี้ ลำบากเลยครับ โอ้โห ผมลืมไปผมมี dark นะ ถ้าปล่อยแต่แรกนี่ไม่เสียสักป้อมเลยด้วย พลาดจัดเลย เพราะว่า dark patch นี้เนี่ยมันเคลียร์เลนได้ครับ อันนี้พลาดจริง ถ้าปล่อยนี่ป้อมกลางเรายังอยู่ครบนะ ตอนนี้นี่เกมเดินมา สิบสอง นาทีนะครับ เกมเรายังตามอยู่นะ สกอร์ สิบสามต่อสิบเจ็ด แล้วเพื่อนจะบวกกันอีกแล้วครับ ก็ไปดิครับ บังไฟเลย วิดีตัวเองสวยเลยครับ เมื่อกี้แปะตีกบดีดอกสวยเลย เกือบโดนรวบละ โอ้โห แล้ว Zanis รู้มากครับ ตัด wave เราเลย เล่นดีมากเลยครับ Zanis แต่เขาไม่ค่อยกล้าล้วงผมเท่าไหร่นะ ผมก็เก็บ skill สองไว้รับเขาคนเดียวเลย น่าจะมาแถวนี้นะ Zanis ไม่อยู่ครับ น่าจะกลับไปละ อ๋อ นี่ไง โหเลส เรียบร้อย Zanis ไปหวานแล้วครับ โอ้โหเรียวม้า มือไวมาก เมจผมหายไปในพริบตาเลยนะ อันนี้มือไวจริง มือไวสุดๆเลย นี่เนี่ยมือไวดีนัก โดนบั้งไฟดักอนาคต แล้วหลังจากนี้เนี่ย เหมือนโทรศัพท์ผมร้อนนะ ภาพเบลอเฉยเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนมาเป็นการอัดวิดีโอแล้วกันนะครับ ตอนนี้สิบสี่นาทีแล้วนะ ก็จะเกิดแล้ว พลาดไม่ได้นะครับ ถ้าพลาดนี่เสียก๊อตเลย ฝั่งเขาก็คงไม่ยอมให้เราตีก๊อตง่ายๆครับ เราต้องได้คิวสักหนึ่งคิวนะ ถึงจะตีได้ แล้วอยู่ L ซ้ายกันเต็มเลยครับ ทาจิเข้าไปเล่นละ นัวเลย ผมไปแปะคีปเฉยเลยเมื่อกี้ ไหววะเนี่ย แต่ฝั่งเขาค่อนข้างเจ็บนะ เราน่าจะตี dark ได้ครับ ผมจะไปเช็คเรียวมานะ แต่เขาหลบอยู่พุ่มนี้เฉยเลย เกือบตายเลยครับ skill ผมชุดเดียว โหแรงเวอร์เลย ก่อนน่าจะเสีย God แหละครับ เรียบร้อยนะ God Slayer ก็เป็นของเขาเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าจะกันบ้านไหวหรือเปล่า ฮีโร่เราก็กันบ้านค่อนข้างได้อยู่นะ มีผมกับ ยู เอ ช่วยกัน poke ก็น่าจะกันไหวนะครับ อย่ามีคนไปตายก่อนก็พอนะ การกันบ้านเนี่ยไม่ได้ยากเลย ถ้าช่วยกันกันเนี่ยไหวแน่นอนนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพอเสียก๊อตแล้วก็จะไปแจกเพิ่มนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็แพ้ครับ ต้องรีบออกก่อนเลย ตอนนี้ทาจิเรายังไม่เกิดเลยนะ เดี๋ยวมาเข้าพวดอย่างนี้เรียบร้อยครับ ยืนแรกเลย เรามีอาญานะ เรามีอาญาขี่หัวอยู่ เพื่อนยังไม่หยุดนัวกันเลยครับ ผมจะเคลียร์คีปก่อนนะ ค่อยไปเติม ขอให้ได้คิกซี่สวยเลยครับ การบ้านไหวนะ ช็อตนี้ ถ้า late game เราเอา red ได้นะครับ ถ้าเป็น carry นะ ส่วนใหญ่ late game เนี่ย เขาจะเอา buff ให้ carry นะครับ buff red นะ ส่วน blue buff เนี่ยก็ให้เป็นทางด้านของ mage นะครับ ใช้ค่อนข้างคุ้มกว่า เคลียร์ล่างไปก่อนนะ vanguard สองตัว ตอนนี้เรามีตายเกิดแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างพร้อมเล่นละ ระแวงเรียวม้ามากเลยนะ ตอนผมเล่นเนี่ย โดนแทงรัวๆเลย เข้าพวกอย่างนี้เรียบร้อยเลยครับเรียวม้า ได้เรียวม้ามานี่เล่นง่ายเลยนะ ไม่ต้องระแวงตัวไหนละ เพราะว่าไม่มีตัวไหน skill ถึงเราแล้วครับ ตอนนี้ คิกซี่ก็มี ยู เอ คอยคัดให้นะ ตีป้อมก่อนเลย แปะ Zanis เลยครับ ไฟนี้เราได้ฟรีนะ โอ้โห แล้วบั้งไฟหายหมดเลยครับ เรียบร้อยฮะ Legendary นะ มาว่ะเกมนี้ เหลือเฟือครับ เวลาจบบ้าน เหลือเฟือเลยนะ ก็เป็นชัยชนะของเรานะครับ เกมนี้ก็ทำได้ค่อนข้างดีนะ เกมนี้ก็ได้ฉายา Legendary นะครับ เอ็ม วี พี แล้วก็เหรียญทอง Carry นะ คิว สิบสาม ตายหนึ่ง Assist สี่ นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับกับการเดินเกม Joker นะ ดูจบเนี่ยได้สาระไปลง rank กันแน่นอนนะครับ ก่อนจากกันเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้ และกดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ